สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่อง เพลงกล่อมเด็กนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เราก็มาอ่านคำพื้นฐานไปพร้อมๆกันเลย ฝนไม่มีเขา ฝนไล่ช้าง ฝนสั่งฟ้า ฝนสั่งฟ้า ปลาสั่งหนอง พง เพลงกล่อมเด็กนะคะ เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ค่านิยมของคนในท้องถิ่นต่างๆค่ะ ที่มีคุณค่า แฝงข้อคิด คติสอนใจ สะท้อนภาพสังคมวัฒนธรรมในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั่นเอง เพลงกล่อมเด็กนะคะ เราจะใช้เล่นหรือว่าร้องให้เด็กฟังค่ะ เพลงกล่อมเด็กเนี่ยยังใช้พัฒนาทักษะการสื่อสาร และก็ช่วยให้เด็กๆเนี่ยนอนหลับได้สบายด้วยค่ะ ลักษณะของเพลงกล่อมเด็กนะคะ เป็นเพลงที่รับช่วงต่อๆกันมา อาศัยการบอกกล่าว ไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ ถ่ายทอดด้วยปากนั่นเอง ใช้ภาษาง่ายๆ มีคำสัมผัสคล้องจองกันตลอด ทำให้ง่ายต่อการจดจำและก็การขับร้องค่ะ ลักษณะของเพลงกล่อมเด็กนะคะ ก็จะเป็นเพลงเดียวกัน อาจผิดเพี้ยนกันไปบ้าง จากสำนวนภาษาของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ความสำคัญของเพลงกล่อมเด็กนะคะ เป็นเพลงที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยมีความใกล้ชิดกับลูกนะคะ โดยใช้เสียงในการสะท้อนสอนให้ติดหูก่อนนอนให้ลูกหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ ช่วยพัฒนาทักษะของการสื่อสารด้วยนะ การชี้นำอารมณ์ การควบคุม ดูแลความสนใจของทารกค่ะ คุณค่าของเพลงกล่อมเด็กนะคะ หนึ่ง เด็กเนี่ยก็ได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ค่ะ เนื้อเพลงนะคะ สะท้อนสภาพชีวิต เนื้อเพลงก็มีความไพเราะ ฟังแล้วสบายใจ เกิดความเพลิดเพลิน ให้แง่คิดดีๆค่ะ และก็สืบทอดวัฒนธรรมทางภาษาด้วยนะ ตัวอย่างเพลงกล่อมเด็กนะคะ วันนี้คุณครูนำมาฝากด้วยนะ เพลงโยกเยกค่ะ เคยได้ยินกันบ้างไหมเคไม่เอ่ย เคยเล่นกันไหมคะ มาฟังเนื้อร้องกันค่ะ โยกเยกเอ่ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ หมาหางงอ กอดคอโยกเยก เคยเล่นไหมคะ ถ้ายังไม่เคยลองไปฝึกเล่นกันดูนะ เพลงจันเจ้าค่ะ เคยได้ยินกันบ้างไหมเอ่ย จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวของแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้า ให้น้องข้าขี่ ขอเก้าอี้ ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้ง ให้น้องข้านอน ขอละคร ให้น้องข้าดู ขอยายชู เลี้ยงน้องข้าเถิด ขอยายเกิด เลี้ยงตัวข้าเอง ยังไงบ้างคะนักเรียน เคยได้ฟังหรือว่าเคยได้ยินกันบ้างไหมเอ่ย อย่างเช่นในภูมิภาคของเราภาคอีสานนะคะ เราก็อาจจะเคยได้ยินคุณตาคุณยาย หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยร้องเพลงกล่อมเด็กกันบ้างไหมคะ อย่าลืมลองกลับไปฟัง แล้วก็ลองให้ท่านเนี่ยลองให้ฟังดูนะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนสรุปความหมายความรู้ความคิด แล้วก็คุณค่าของเพลงกล่อมเด็กลงในใบงานของเราด้วยนะคะ และเจอกันในชั่วโมงหน้าค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ